ถ้าวันนี้คุณยังไม่เจอคอมที่ถูกใจจะประกอบคอมเองก็ไม่มั่นใจนะครับ วันนี้แอดมินก็มีคอมสี่เซตด้านหน้านี้เลยนะครับ มาแนะนำกันบอกได้เลยครับว่าสเปคแรงประกันดีและมีของแถมอีกด้วยนะครับ จะมีคอมเซตใดบ้างไปติดตามชมกันนะครับ และคอมที่อยู่ด้านหน้าแอดมินก็ตอนนี้นะครับ ก็เป็นคอมทั้ง สี่ เซตที่จะมาแนะนำกันจากโครงการ iWantPC ครับ คอมเซตที่ใช่ตอบโจทย์ที่ชอบนั่นเองนะฮะ โดยคอมทั้ง สี่ เซตนี้ครับเกิดขึ้นมาจากการร่วมมือกันของผู้ผลิตฮาร์ดแวร์รายใหญ่ระดับโลกเลยนะ รวมไปถึงพาร์ทเนอร์ที่เป็น distributor รายใหญ่รายสำคัญในบ้านเรานั่นเอง โดยคอมทั้ง สี่ ชุดนี้นะประกอบไปด้วย iWork iPlay iGame และ iStream นะครับ คอมทั้ง สี่ เซตนี้มีฮาร์ดแวร์และความแรงที่แตกต่างกันออกไป แต่คุณสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ตามตัวแทนจำหน่าย ไอ ที ทั่วประเทศเลย มาดูที่เซตแรกกันก่อนนะครับ นั่นคือ iWork นั่นเองนะฮะ คอมเซตนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการใช้คอมในการทำงานครับ รวมไปถึงความสนุกสนานในด้านความบันเทิงในการเล่นเกมแบบเบื้องต้นนั่นเองนะครับ เซตนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แต่สิ่งที่คุณได้เนี่ยบอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะฮะ ประกอบด้วยตัว ซี พี ยู นะครับ Intel Core ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะทำงานในแบบ สี่ Core แปด Thread ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ทำงานร่วมกับเมนบอร์ดมากฟีเจอร์อย่าง ASUS Prime เอช สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม อี ครับ ตัวนี้ได้รับความนิยมในแง่ของเมนบอร์ดสุดคุ้มค่านั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีแรมจาก Thermaltake ครับ ดี ดี อาร์ สี่ สามสองศูนย์ศูนย์ เป็นแรมความเร็วสูงครับ ที่จัดมาให้ถึง สิบหก กิกะไบต์ ทำงานในแบบ Dual Channel พร้อมกับความเร็วในการบูตระบบนะครับ เพราะว่าในส่วนของ เอส เอส ดี เนี่ยที่ติดตั้งมาให้เป็นแบบ ดับเบิลยู ดี Blue นะครับ เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ความจุ สองร้อยห้าสิบ กิกครับ แต่โดยไฮไลท์เด็ดนะครับ อยู่ที่กราฟิกการ์ดครับ ASUS TUF GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super ครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน่วยความจำรุ่นใหม่ จี ดี ดี อาร์ หก ความจุ สี่ กิกะไบต์ครับ แม้จะเป็นน้องเล็กนะครับ แต่ก็อัพสเปคให้แรงสำหรับการเล่นเกมในปัจจุบันได้อย่างลื่นไหลพร้อมกับดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยอีกด้วย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความสวยใสกับพัดลมไฟ อาร์ จี บี นะครับ วันนี้ Thermaltake จัดให้นะครับเคส วี สองร้อย ที่มีด้านข้างใสกับพื้นที่ภายในที่กว้างขวางนะครับ โชว์ฮาร์ดแวร์สวยๆ ที่อยู่ภายในให้โดนใจเกมเมอร์อย่างคุณได้อย่างแน่นอน เช่นเดียวกับ Power Supply ครับ ที่จัดมาให้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ในแบบ เอ็กซ์ ที Plus นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานและการอัปเกรดในอนาคตอีกด้วยครับ เซตต่อมานะครับ เรียกว่า iPlay ครับ เซตนี้ยกระดับความแรงจากเซตเมื่อสักครู่ขึ้นมาเนี่ยพอสมควรเลยนะฮะ เพราะว่าเขาใช้สำหรับการเล่นเกมความบันเทิง แล้วก็การใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างเต็มที่ด้วยด้วยการใช้ ซี พี ยู นะครับ Intel Core ไอ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ครับ โดย ซี พี ยู รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับการทำงานแบบ หก core สิบสอง thread ครับ ทำงานคู่กับเมนบอร์ด ASUS Prime บี สี่หกศูนย์ เค นะครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ด เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ แต่ว่าจัดเต็มในแง่ของฟังก์ชันนะครับ ด้วยชิปเซ็ต Intel บี สี่หกศูนย์ กับชุดระบายความร้อนที่รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์รุ่นใหม่ได้อย่างหลากหลาย และซอฟต์แวร์นะครับที่ช่วยในการเพิ่มศักยภาพให้กับเมนบอร์ดที่ช่วยให้การเล่นเกมของคุณสนุกขึ้นนั่นเอง ถัดมานะครับเพื่อให้การใช้งานนั้นไหลลื่นการเล่นเกมนั้นสะดวกยิ่งขึ้น คอมเซ็ตนี้นะครับมาพร้อมกับ แรม ดี ดี อาร์ สี่ สามสองศูนย์ ความจุถึง สิบหก กิกะไบต์ จากทาง Thermaltake ทักแรมในรุ่น แซด วัน นะครับ ส่วนคอเกมที่กังวลเรื่องของพื้นที่ในการติดตั้งเกมหรือว่าโปรแกรมนะครับ คอมเซ็ต iPlay นี้ให้คุณสามารถติดตั้งเกมได้อย่างเต็มอิ่มด้วย เอส เอส ดี ดับเบิลยู ดี Black นะครับในรุ่น เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ รุ่นนี้เป็นรุ่นความเร็วสูงนะ และความจุที่มากถึง ห้าร้อย กิกะไบต์ ไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ายังมีฮาร์ดดิสก์ ดับเบิลยู ดี Blue มาให้อีก สอง เทราไบต์ เพิ่มเติมมาให้สำหรับปลดล็อกข้อจำกัดในการติดตั้งโปรแกรมเกมและสามารถจัดเก็บข้อมูลได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเพื่อให้การเล่นเกมเป็นไปอย่างลื่นไหลไม่สะดุดนะครับ คอมเซ็ต iPlay เนี่ยเขามาพร้อมกับกราฟิกการ์ด ASUS TUF GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ หก จี นะฮะ ตัวนี้การ์ดจอสายพันธุ์ดุเป็นรุ่นสุดโหดในตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ มาพร้อมกับความเร็วสูงแล้วก็หน่วยความจำแบบ จี ดี ดี อาร์ หก หก กิกะไบต์ ดีไซน์สวยนะครับ และยังระบายความร้อนได้ดีอีกด้วย ตอบโจทย์การเล่นเกมได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Action อาร์ พี จี อาร์ ที เอส หรือจะเป็น โมบา ก็ตามนะครับ รวมไปถึงการทำงานด้านกราฟิกอีกด้วยครับ เช่นเดียวกับ Power Supply นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Thermaltake หกร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นแบบ Active Plus จ่ายไฟนิ่ง แล้วก็เพียงพอต่อการใช้งาน ทั้งหมดนี้นะครับ ติดตั้งอยู่ในเคสข้างใสเป็นกระจก temper สุดหรูนะครับ จากทาง Thermaltake ในรุ่น ยู เอ็กซ์ สองร้อย ครับ โดยพัดลมไฟสวยๆนี้จะมาพร้อมกับความเจิดจ้าท้าทายให้กับคอเกมได้สนุกแล้วก็เต็มอรรถรสมากขึ้น นอกจากนี้นะครับยังช่วยในการระบายความร้อนได้ดีอีกด้วยครับ สนนราคาของ iPlay นี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ คอมเซตถัดมานะครับ ถ้าคุณเป็นคอเกมตัวจริงนะฮะ คุณไม่ควรพลาดเลยสำหรับ iGame รุ่นนี้นะครับ ถูกทำออกมาให้ถูกใจคอเกมที่จะเริ่มต้นกับ พี ซี ตัวแรงๆ ในงบประมาณกลางๆนะครับ สนนราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยคอมตัวนี้นะครับ มาแรงแบบครบเซตเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังจาก Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ครับ ทำงานในแบบ แปด core สิบหก thread มาคู่กับเมนบอร์ดสายเกมมิ่งตัวเก่งจากทาง ASUS ครับ ในรุ่น Prime แซด สี่เก้าศูนย์ พี โดยเมนบอร์ดรุ่นนี้นะครับ มีฟีเจอร์ที่ล้นเหลือกับชิปเซ็ต แซด สี่เก้าศูนย์ ตัวท็อปครับ จึงให้ทั้งความเร็วแรงและรองรับการปรับแต่งสำหรับนัก overclock ได้ดีนะครับ และก็ยังมีดีไซน์ที่สวยงามและฟังก์ชันให้ตอบรับกับฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เช่นเดียวกับการอัปเกรดที่มีให้แบบเต็มพิกัดเลยครับบนเมนบอร์ดรุ่นนี้สำหรับคอมเซ็ต iGame นี้นะครับ มาพร้อมกับ แรม ดี ดี อาร์ สี่ สามสองศูนย์ศูนย์ เป็น bus สูงนะครับกับความจุ สิบหก กิกะไบต์ ในแบบ Dual Channel เพียงพอต่อการเล่นเกมในปัจจุบันครับ และยังสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ในอนาคตอีกด้วย และเกมเมอร์ที่ต้องการพื้นที่สำหรับติดตั้งเกมแล้วก็โปรแกรมต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้พื้นที่บน เอส เอส ดี ดับเบิลยู ดี เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็น เอส เอส ดี ความเร็วสูงและมาพร้อมกับความจุที่ ห้าร้อย กิกะไบต์ รวมถึงพื้นที่สำหรับการจัดเก็บข้อมูลและการโอนถ่ายข้อมูลบนฮาร์ดดิสก์นะครับ เพราะว่าตัว iGame นี้มาพร้อมกับตัว Hard Disk ดับเบิลยู ดี Black ความจุถึง สอง เทราไบต์นะฮะ ติดตั้งมาให้บนคอมเซตนี้อีกด้วย และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ไฮไลท์สำคัญยังอยู่ที่การใช้กราฟิกการ์ดรุ่นใหม่ ASUS Dual GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับ จี ดี ดี อาร์ หก แปด กิกะไบต์ ตัวนี้เป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง NVIDIA นะครับ ไม่ใช่แค่ความสดใหม่ครับ แต่ยังใส่เทคโนโลยีและสเปคสำหรับคอเกมมาอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว รองรับเทคโนโลยี Ray Tracing นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับการเล่นเกม และพลังที่ล้นเหลือช่วยในการรีด frame rate ออกมาให้ไหลลื่นนั่นเองนะครับ แรงกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน ซีรีส์เดิมอยู่พอสมควรเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังเพิ่มการระบายอากาศได้ดีอีกด้วยนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับพัดลมแบบคู่นั่นเอง โดย Power Supply ที่มากับตัวชุด iGame นี้เป็น Thermaltake Smart บี เอ็ม ทู นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับการจ่ายไฟที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ และยังเป็นแบบ Active Plus ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ติดตั้งมาในเคสสวยๆ จาก Thermaltake ในรุ่น เอช สองร้อย นะครับ ที่มีกระจกข้างใส ด้านหน้ามีไฟ อาร์ จี บี ครับ แล้วก็พื้นที่ด้านในเนี่ยจัดวางอุปกรณ์ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็กว้างพอสำหรับการอัปเกรดด้วยนะครับ พร้อมกับชุดระบายความร้อนให้กับ ซี พี ยู นะครับ กับ เอ ไอ โอ ที เอช สองสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นชุดน้ำปิดนะครับ สอง ตอนจากทาง Thermaltake นั่นเอง มาถึงคอมเซตที่ สี่ นะครับ คอมเซตนี้บอกไว้เลยครับว่าไม่ได้เอาใจเฉพาะคอเกมนะครับ แต่นั่นหมายถึงว่าคุณจะก้าวไปสู่การเป็นสตรีมเมอร์อย่างเต็มตัวได้เลยนะฮะ กับคอมที่ชื่อว่า iStream นั่นเองนะครับ คอมเซตนี้มาพร้อมกับขุมพลังนะครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า หนึ่งศูนย์แปดห้าศูนย์ เค นะครับ ตัวนี้ทำงานในแบบ สิบ core ยี่สิบ thread ความเร็วสูงสุดที่ ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว เรียกว่ายกระดับสู่การเป็น hardcore gamer ได้อย่างเต็มตัวครับ จับคู่มากับเมนบอร์ดสายเกมมิ่งตัวจริง ASUS อาร์ โอ จี Strix แซด สี่เก้าศูนย์ เอช Gaming นะฮะ ตัวนี้นอกจากจะเป็นเมนบอร์ดสายโหด รูปลักษณ์ที่ทำมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ ด้วยชิปเซ็ตครับ ตัวท็อปสุด แซด สี่เก้าศูนย์ รองรับแรม ดี ดี อาร์ สี่ ได้มากกว่า สี่พัน เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว จัดเต็มนะครับกับภาคจ่ายไฟคุณภาพและการระบายความร้อนเป็นเยี่ยม โดย BIOS นั้นรองรับการ overclock ได้อีกด้วยครับ รวมไปถึง เอ ไอ ที่ช่วยจัดการระบบภายในได้ดี มีแสงไฟ อาร์ จี บี ปรับแต่งได้ และระบบเสียงที่เอาใจคอเกมโดยเฉพาะเลยทีเดียวครับ อุ่นใจได้กับการระบายความร้อนนะครับ เซตนี้จัดเต็มมาให้กับ เอ ไอ โอ จากทาง Thermaltake ครับ ตัวนี้สวยใสไฟ อาร์ จี บี ลดความร้อนได้อย่างมั่นใจ แม้จะเป็นการเล่นเกมในเวลานานก็ตามนะครับ มาพร้อมกับแรม ดี ดี อาร์ สี่ สามสองศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบสอง กิกะไบต์เลยทีเดียวครับ มาแบบจัดเต็มจากทาง Thermaltake แซด วัน อาร์ จี บี ครับ ไม่ใช่แค่แรงนะฮะ ยังมีแสงไฟที่สวยจัดจ้าน นอกจากนี้แล้วนะครับ เพื่อให้การเล่นเกมและการทำงานรวมไปถึงสตรีมเมอร์ที่ต้องการใช้ในงานตัดต่อนะครับ จึงมี Storage มาให้ทั้ง สอง รูปแบบเลย ประกอบด้วย เอส เอส ดี ดับเบิลยู ดี Black เอ เอ็น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น เอส เอส ดี ความเร็วสูงกับความจุ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ หนึ่งพัน กิกะไบต์ รวมไปถึงนะครับ เพิ่ม Hard Disk ดับเบิลยู ดี Black มาอีก สอง เทราไบต์นะครับ ตัวนี้เป็น Hard Disk ระดับ Performance นะครับ คอมเซ็ตนี้มาพร้อมกับการ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดครับ ASUS อาร์ โอ จี Strix อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ เป็นดีกรีความแรงตัวล่าสุดจากทาง NVIDIA นั่นเอง ที่จะให้เกมเมอร์เข้าสู่โลกของการเล่นเกมในระดับ โฟร์ เค ได้อย่างลื่นไหลครับ กับเทคโนโลยีใหม่นะครับ ใส่ CUDA Core แล้วก็ อาร์ ที Core มาจำนวนมาก พร้อมกับ จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ จำนวน สิบ กิกะไบต์นะครับ เหมาะกับสายสตรีมมิ่งแล้วก็ Hardcore Gamer ในการเล่นเกมระดับ โฟร์ เค นั่นเองนะครับ มีเทคโนโลยีในการจัดการความร้อนได้อย่างมั่นใจให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งตรวจเช็ค แล้วก็มอนิเตอร์ผ่านทางซอฟต์แวร์ได้อีกด้วยครับ Power Supply นะครับ มากับ Thermaltake จี เอฟ วัน นะครับ แปดห้าศูนย์ ตัวนี้จ่ายไฟได้ที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ และยังมี Active Plus มาด้วย สามารถจ่ายไฟได้อย่างพอเพียง และก็รองรับการอัปเกรดในอนาคตอีกด้วยนะครับ สนนราคาของ iStream นี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ และคอมทั้ง สี่ เซตที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ นอกจากการรับประกันฮาร์ดแวร์ตามอุปกรณ์และสิ่งที่มีอยู่ในนี้แล้วนะครับ ยังได้รับการรับประกันจาก distributor ระดับประเทศนะฮะ อย่างทาง Synnex นั่นเอง ให้การรับประกันอีก สาม ปีนะครับ รวมไปถึงการ onsite หนึ่ง ปีด้วยนะฮะ อันนี้เป็นบริการที่พิเศษเฉพาะสำหรับคอมทั้ง สี่ เซตนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปดูเงื่อนไขการรับประกันได้ที่ i want p c dot com นั่นเองครับ และแน่นอนครับ แอดมินก็ไม่ได้เอาคอมทั้ง สี่ เซตมาตั้งไว้เฉยๆ โชว์ให้ดูไฟสวยๆนะครับ เรามาทดสอบกันด้วยนะครับ ใครที่สงสัยว่าเอ้ยคอมเซตเหล่านี้นะครับ เล่นเกมได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ เรามาทดสอบกับเกม Grand Theft Auto หรือว่า จี ที เอ ไฟว์ กันดีกว่านะครับ กับความละเอียดที่เราตั้ง detail ไว้ที่ Very High นะ ส่วนใหญ่เลยก็ให้มันเหมาะสมกับสเปคหน่อยนะ อ่ะโอเค เราไปดูกันนะครับ ในตัวเกมเป็นยังไงกันบ้าง frame rate นะฮะ เท่าที่เห็นเลยก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ frame per sec นะครับ ดูภาพข้างนอกนี่สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปลุยกันบนท้องถนนดีกว่านะครับว่าภาพกับเกมที่ออกมาเนี่ยมันจะลื่นไหลขนาดไหนนะครับ อ่า frame rate ที่ได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ความสวยงามอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียว นี่ก็สมศักดิ์ศรีครับ ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นะ มากันแบบเรื่อยๆเลยนะฮะ จัดเต็มกันไป มีความสวยงามก็ออกมานี้นะครับ โอ้โห ดูแสงแดดนะฮะ ดูความสวยงามซะก่อน หรูหราอลังการของเอฟเฟกต์นะ ดูความสวยงามของแสงแดดของเลนก่อน อ่า frame rate ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณนี้นะครับ frame per sec ซึ่งก็ถือว่าอยู่ มีความสวยงามแล้วก็เรียบเนียนนะฮะ ไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีความลื่นเลยทีเดียวเลยนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเกม จี ที เอ ไฟว์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเกมอื่นกันต่อครับ มาดูเกมนะครับ พี ยู บี จี นะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันก่อน ก็เกมที่เราตั้งไว้นะครับ เป็น ultra ทั้งหมดนะ ultra ล่าเลย นี่ มา เห็นอยู่ เดี๋ยวเราลองไปแตะพื้นแล้วก็ไปลุยกัน ออกมาข้างนอกนะครับ ภาพตอนนี้ frame rate ยังอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ แต่ดูรายละเอียดนะฮะ ทุกอย่างรอบตัวมันยังดูสวยงามอยู่ได้เลยนะ แล้วก็ จี พี ยู เนี่ยทำงาน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเวลาคุณ live stream เนี่ย ก็จะใช้ ซี พี ยู เป็นหลักนะ ตอนนี้ใช้อยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วจัดได้เลยนะครับ อยากจะเป็นสตรีมเมอร์แล้ว cast พร้อมกับเล่นเกมในตัวเดียวกันเนี่ยนะเครื่องนี้จบเลยนะครับ มีครบทุกอย่าง มาดูที่ Battlefield ไฟว์ กันบ้างนะครับ เกมนี้ก็เรียกว่าโหดหินนะครับสำหรับการเล่นเกมเลย ใครที่ใช้งานสเปคแรงๆอยู่มาเจอเกมนี้ก็อาจจะล่วงได้นะครับ แต่ว่าเราเซตเอาไว้ที่ ultra นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจัดหนักกันไปเลยแล้วกัน อ่ะลองไปดู ตอนนี้ไม่มีเอฟเฟกต์โจมตีอะไรนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สองร้อย frame per sec ราวๆนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูตอนที่เราไปบุกตะลุยกันดีกว่านะครับ มีการโจมตีจากข้างนอกมา frame rate ลดลงมาเหลือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ frame per sec ครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ลื่นๆเลยฮะ อย่างที่เห็นในภาพเลย อืมเรียกว่ายิงกันถล่มทลายนะครับสเปค ซี พี ยู นะฮะ ตอนนี้ใช้ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะค่อนข้างโหดหินนิดนึง แต่มันก็ยังเหลือเรี่ยวแรงนะครับ พลังให้สำหรับคุณใช้ในการ stream cast stream อยู่ดีนะ เป็นยังไงบ้างครับกับคอมทั้ง สี่ เซตนี้นะครับ iWork iPlay iGame แล้วก็ iStream นะครับผมใครที่ชอบสเปคแบบไหนราคาเท่าไหร่ก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับคอมเซตเหล่านี้มาพร้อมกับโครงการ iWant พี ซี นั่นเองนะครับ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจในการช็อปคอมที่ถูกใจของคุณได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับ และก็มีการรับประกันที่ดีด้วย นอกจากการรับประกันฮาร์ดแวร์ทั่วๆไปแล้ว ยังมีการรับประกันเพิ่มเติมอีก สาม ปี onsite อีก หนึ่ง ปีด้วยจาก distributor ชั้นนำของประเทศเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ ใครที่ช็อปคอมแต่ละเซตนี้นะ ก็จะมีของพรีเมียมถูกใจไว้ให้กับคุณด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัดสินใจคอมแบบไหนถูกใจซื้อได้เลยนะครับผมโอเค วันนี้แอดมินก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็ด้วย แล้วก็ Channel NBS นะครับ ครั้งหน้ามีอะไรมารีวิวให้ดูกันนั้นติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ